Hey, welcome to the island.
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรากลับมาเจอกันใน EP พิเศษนะครับ ซึ่ง EP พิเศษนี้ก็คือมาเชเต้นี่ไงครับ ตัวละครตัวใหม่ที่เป็นแพ็ค DLC นะครับ และมาเชเต้ของเรานี่สามารถปรับให้อ้วนให้ผอมได้เลยนะครับ ตามที่ทุกคนอยากได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของหน้าตากันบ้างดีกว่าครับทุกคน ซึ่งผมมองว่าเหมือนนะทุกคน รายละเอียดใช้ได้เลยทั้งรอยสัก ทั้งเสื้อผ้าก็เท่ครับ เท่แบบดุดันดูมีด แล้วยังมีถุงมือนะครับที่เป็นลายกันโหลกอีกนะครับ และส่วนที่เข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็คือระบบเสียงครับ ก็คือตัวละครเราจะสามารถพูดออกมาได้ตามคำสั่งที่เราเลือกครับ
Oh, that was close. Not so tough anymore. You motherfucker!
ทีนี้เรามาลองดูการฟันซอมบี้กันครับว่า damage จะเท่าไหร่กันเชียว เราเจอแล้วเหยื่อแล้วหนึ่งตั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 วฟันเอ็กเป็นไงครับท่าฟันผมอัพ melee มาเต็มนะครับเผื่อทุกคนสงสัยว่าท่าฟันนี้มาจากไหนนะครับโอ้โห1-1สบายเลยครับทุกคน ทีนี้เรามาลองกับซอมบี้เยอะๆดูกันครับว่าจะไหวไหมมาดิฟัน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 วืดฟันหลุยฟันโดนโอ้โหโดนตบโดนตบ โอ้โหโดนตบไม่หยุด โอ้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าไหวผมว่าไม่น่าไหว ฟันไปฟันฟันไปฟัน ฟันไม่ล้มเลยโอ้ยตายผมตายตัวละครผมน่าจะแรงกว่าแล้วทุกคนตอนนี้โอ้ยตายตายป๊อปป๊อปเนี่ยเป็นไงถ้าฟันอึ๊บ ฟึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายขอเวลานอก ผมว่าไม่ไหวว่ะทุกคนยังไงก็ตาย แต่ก็เราก็มาดูมุมนี้นะ เท่ใช้ได้ขอถ่ายรูปหน่อย สวยๆแล้วเราเพิ่มเวลาเล็กน้อยครับทุกคน ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศที่แสนดี เท่จัดจัดตัวละครตัวนี้ อุ๊ยอุ๊ยทุกคนเราดูนี่ดูนี่ซอมบี้กำลังจะตบผมใน3 2 1 0อ้าวไม่โดนตอนนี้เอาโดนเอา เรียบร้อยครับตาย <laughs> สุดท้ายนะครับทุกคนซอมบี้เยอะเราก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเพราะว่าเราใช้แค่มีดนะไม่ได้ใช้ปืนทีนี้เรามาเกิดในพื้นที่หิมะนะครับทุกคนเกิดมาก็ไม่ได้เสื้อกันหนาวแบบในตัวละครปกตินะครับก็คือเนี่ยมาก็เป็นอย่างนี้เลยเป็นชุดปกตินะครับมีแค่ร่มเหมือนเดิมและที่สำคัญนะครับทุกคนเมื่อตัวละครเกิดอาการหนาวครับตัวละครมันจะบ่นด้วยเสียงนี้ครับ
Hey, oh, God, it's cold as fuck!
สำหรับผมนะครับมาเชเต้เนี่ยมันจะเท่สุดๆครับก็ต่อเมื่อขี่มอไซค์ครับทุกคน ทีนี้เราลองให้มาเชเต้มาขี่มอไซค์แล้วเก็บรูปกันหน่อยดีครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนครับเป็นไงโอ้โหความหล่อเท่นี้ ใส่แว่นไปด้วยนะอันนี้ผมสั่งแว่นมาใส่นะทุกคนให้เพิ่มความหล่อเท่ให้ตัวละครนี้นะครับ ซึ่งแบบเท่สุดๆเหมาะกับแก๊งฮาร์เลย์สัสๆสำหรับคนที่สายฮาร์เลย์น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับ โอ้แล้วผมก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับตัวละครนี้จะให้ไอเทมมาทั้งหมด5ชิ้นครับรองเท้า ถุงมือ กางเกง เสื้อแล้วก็มีดมาเชเต้ครับคนใครสนใจแพ็คนี้ก็ลองกันได้นะครับ และ EP นี้จะขาดอะไรไปไม่ได้ครับเราต้องมาลองมีดนี้กับผู้เล่นจริงๆครับทุกคนแล้วผมก็มีแผนครับนี่ก็คือนี่ครับมีคน AFK อยู่2คนครับแล้วผมก็ได้คิดว่าเราจะสร้างตัวละครใหม่โดดร่มแล้วก็มาฟันเพื่อนตรงนี้ครับแกล้งเพื่อนครับเล็กๆน้อยๆ <laughs> และระหว่างที่ผมกำลังฟาร์ม fame point เพื่อที่จะโดดไปบ้านตัวเองเพื่อที่จะฆ่าเพื่อนๆนะครับผมก็เห็นความโกงอย่างหนึ่งครับซึ่งอาจจะโกงไม่มากแต่ก็โกงครับเพราะว่าเมื่อตัวละครเราลงมาใช่ไหมครับเราจะได้มีดฟรีครับทำให้เราไม่ต้องไป search หาหินเพื่อที่จะทำนั่นทำนี่ครับและการที่เราต้อง search หินและ craft หินก็จะตัดตรงนั้นออกไปครับเราก็ใช้มีดนี้ในการตัดพุ่มแล้วก็ฟาร์ม fame point อย่างรวดเร็วได้เลยครับ โอเคได้ที่เกิดสวย ที่ผมไปดูมาเนี่ยรอบบ้านผมมีระเบิดนะทุกคนเราต้องโดดให้เข้ากลางบ้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปฟันตัว AFK นะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย นั่นไงนั่นไงมีคนตัดไม้อยู่ทุกคนเห็นผมไหมวะเห็นผมไหมวะเห็นผมไหมวะ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก <laughs> เฮ้ย AFK ไปไหนตัว AFK ไปไหนตัดไม้ตัดไม้ สวยงามสวยงามตัดไม้อย่างนี้เหรอ พี่แกทำอะไรนะ สาย ตัดไม้เหรอ <laughs> ต้องโดนต้องโดน แล้วเลยคนหนึ่งไปไหนตัวที่วิ่งอยู่ตรงรถไม่เห็นอึ๊บเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นโดนผมแหละโดนผมแหละโดนผมแหละเฮ้ยโอ้โห ดอกเดียวตาย เย็ดเข้
โหเธอใครอะ
โดนผมโดนผม
เหี้ย เฮ้ย จริง
พี่แกเขาโกงอะ เสียงนี้เนี่ยเสียงพี่กราฟในทีครับเสียงรุ่นพี่สายฟาร์มในปาร์ตี้ผมนะเอาเลยคนหนึ่งไปไหนผมหาไม่เจอ ยังเห็นวิ่งถ่ายรถอยู่เลย เฮ้ยแต่ผมว่าเดี๋ยว พี่แกต้องเอาผมแน่เลยผมต้องไปดักซะหน่อยนะ โอ้ไม่มีปืนเลยโอ้ยแต่ผ้าต้องขโมยต้องขโมย อร่อยอร่อย ทีนี้เราแค่มารอแกครับ เฮ้ยเสียงมาแล้วทุกคนเสียงมาแล้วทุกคน โดนผมแน่แหละโดนผมแน่แหละ ป่วนเพื่อนร่วมทีมเดี๋ยวสนุก เฮ้ยเฮ้ย โอ้มีโคตรแรง
เฮ้ย เธอเขา ไม่บอกว่าห้ามเข้ามาในบ้านอะ
เวลาเลทครับเวลาเลทครับไม่ผิดกฎครับเวลาเลท
เลดบ้าอะไรวะเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปบอกปาร์ตี้ในทีมนะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยบอลเหรอ
ว่าไงพี่
เฮ้ยเฮียมันมีคนเข้ามาในบ้านว่ะไอ้สัตว์
ได้เหรอ
แม่งฆ่าพี่ไปสองตัวแล้วเนี่ย
มันเข้าได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ น่าจะโดดร่มมาแล้วมั้งน่ะ
เอ้าแล้วมันจะมีของมาจากไหนมาฆ่าพี่อ่ะ
อยู่ๆแม่งมาฟันกระสวบตายเลย
<laughs>
เฮียแล้ว
มันชื่ออะไรอ่ะพี่
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวดูคลิปฟีดก่อน มัวแต่ ทำบ้าน
พี่เอาปืนไปยิงมันดิมัน
เอ๊ะเดี๋ยว ชื่อม็อบ
<laughs>
เฮ้ย เฮียเฮ้ยบอลเหรอวะเนี่ยโอ
ใช่พี่
้
มาหยอกมาหยอก ตัวละครใหม่มาไงต้องรออย่ายิงได้ยิงได้
เฮีย ไอ้เฮียแล้ว อ้าวแล้วมีมีดได้ไงอ่ะโดดลงมาไม่เหรอ
ตัวใหม่อะพี่แม่งโกงจัดเลยแม่งมีมีดด้วย
ไอ้สัสโอ้หลอนเลยกำลังเนี่ยเลื่อยไม้อยู่เนี่ย
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะฟันแรงขนาดนี้ผมฟันพี่ตัวแรกดอกเดียวตายอะพี่ แม่งเอาจัด
เจ้า วิ่งเข้ามาเมื่อกี้ก็โดนอีกกระเสือกหนึ่งอีกโอ้
<laughs>
หมดหลอดเลยอ่ะ
โอเคพี่ไป ท่านเฉยๆมาคำๆไม่ แสดงว่าแม่งตัวนี้แม่งน่ากลัวนะพี่อารมณ์แบบโดดร่มมาแล้วแบบ มีมีดอ่ะ เดี๋ยวผมลองปาดูดิปาได้ไหมมีดนี้ เรียบร้อยปาได้ด้วย ไหนพี่ครับลองเทสดิตายไหมดอกเดียวตายไหมเนี่ยเข้ามาเกมพลิกเลยนะผมบอกเลยนะ เล็งตัวแล้วกันเดี๋ยวโยนมีดนะพี่ รอให้คุณผู้ชมดูตายไหมเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เฮีย53
โห แต่ฟันดอกเดียวพี่ไม่ต้องโยนหรอก
เย้
ตอนนี้ก็โกงแล้วอ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้
โอเคพี่โอเคผมมากวนเนี่ย
โหดร้ายเลยแหละ
<laughs> พี่ชวนผมเข้าตี้ดี พี่ก็ดีเลยนะ <laughs>
เฮ้ยหลอนเลย นึกว่าโดนซะแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม <laughs> มีเป็นเอาจัดเลยทุกคน และนี่นะคือหนึ่งเหตุผลที่ผมว่ามันโกงเลยครับคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับผม